มาก็ว่าดูเหมือนยังไม่พร้อมอะไรบางอย่าง
มันจะแป๊กเหรอคะ
อะไรบางอย่างยังไม่พร้อมยังไม่มานะเมื่อวานนี้ก็เลยประกาศยกเลิกการชุมนุม
ค่ะ
โดยอ้างว่ารอดูเชิงเรื่องหมายจับก่อน
อ๋อ
นะ แต่เมื่อวานนี้แรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ
นะอย่างที่รายงานข่าวออกไปแล้วก็มีแจ้งความดำเนินคดีกับณัฐวุฒิใสยเกื้อ สมบัติบุญงามอนงค์ธนัทธนากิจอำนวยนะจากการทำกิจกรรมก่อนหน้านี้เห็นไหมอันนี้ก็ดำเนินคดีตาม กระบวนการยุติธรรมนะส่วนสุทินคลังแสงเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณสุทินคลังแสงประธานวิปรัฐบาลนะฮะประธานวิปฝ่ายค้านนะฮะ ได้มีการพูดหลายประเด็นหนึ่งในนั้นคือพูดถึงเรื่องการแจกเงินห้าล้านบาท
ค่ะ
ที่นายวิสารเตชะธีราวัฒน์ได้มีการพูดในสภาคงจำกันได้ถ้ากลับไปดูภาพที่คุณวิสาร พูดในสภาว่าเนี่ยแจกเงินห้าล้านบาทนายกนะแล้วจากนั้นสสพรรคเพื่อไทยก็ดีแนวร่วมก็ดีนำเสนอภาพการลากกระเป๋าเอกสารแล้วก็บอกว่านี่ไงเอามาแล้ว พูดในทำนองว่าใส่เงินมาหรือเปล่า
ในกระเป๋า
นะถ้าจำกันได้นะ ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณสุทินบอกว่ามีหลักฐาน มีหลักฐานจะเอาผิดกรณีแจกเงินที่ชั้นสามรัฐสภา มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราไปขอล็อกไว้ภาพถ่ายพยานบุคคล ซึ่งแบ่งเป็นคนที่พบเห็นเหตุการณ์
โอ้
คนที่ได้รับการทาบทามแต่เขาปฏิเสธ
ค่ะ
แม้นายกไม่ใช่ผู้จ่ายเองแต่ก็เชื่อมโยงไปได้ มีบุคคลที่เป็นผู้แทนจ่าย จะเป็นคนแรกที่ถูกดำเนินคดี ยืนยันว่ามีพยานสมบูรณ์คนที่รับการทาบทามและยินดีจะมาเป็นพยานต่อสู้ในชั้นศาลให้เราด้วย นี่ฮะ ช่วงต้นเดือนตุลาน่าจะยื่นต่อองค์กรต่างๆได้ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้นนี่คุณสุทินบอก
ค่ะ
นะอันนี้คือล่าสุดเลยนะ จะยื่นปปช.แต่คาดว่าจะเป็นเดือนตุลา คำถามคือ โอ้โห ทำไมต้องรอถึงตุลา
อีกหนึ่งเดือนเลยนะ
อันนี้มันกันยาวันที่เท่าไหร่คุณอาม
วันนี้วันที่เก้าค่ะ
จริงๆถ้ามีหลักฐานจริงเนี่ยมันต้องรีบ โดยโดยวิสัยปกติแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้พยานกลับคำให้การ
อืม มีภาพนิ่งมีกล้องวงจรปิดออกมาเลย
ถ้ามีหลักฐานจริงเนี่ยมันต้องรีบเลย นะของแบบนี้แล้วสอยนายกไปได้สบายๆเลยถ้ามีหลักฐานจะๆนะ ถูกไหมฮะ แต่นี่ทำไมต้องรอ แล้วมีการออกมาพูดหลังจากที่มีการปรามาสว่าเฮ้ยพูดแล้วไม่เห็นไปยื่นปปชเลย อ่ะคุณสุทินก็เลยออกมาแก้ลำเมื่อวานนี้
ค่ะ
แรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์ฮะแรมโบ้สิบทิศจริงๆออกมาตอบโต้เรื่องนี้เลยทีนี้กรณีที่นายสุทินคลังแสงบอกว่ามีหลักฐานรวบรวมนะจะยื่นให้ทางปปชนะคือคุณสุทินพูดถึงคณะกรรมการปปชเลยนะนะคุณแรมโบ้อีสานเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
หลักฐานต่างๆที่อ้างเนี่ย ถ้ามีอยู่จริงขอให้ดำเนินการ
เอามาเลย
แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดกระเป๋าให้ดูไปแล้วจำได้ไหม
เป็นกระเป๋าเอกสารค่ะนั้น
เปิดกระเป๋าเอกสารแล้วสื่อมวลชนก็อยู่กันทั่วในบริเวณนั้นและถ้าบอกว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิด เท่าที่ตนเองทราบนะตรงลิฟต์ทั้งสองฝั่งเนี่ย นะมี แต่ตรงหน้าห้องมันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าคุณแรมโบ้บอกว่ามันไม่มีแล้วหลักฐานขนเงินจะเอามาจากไหน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โชว์กันแล้วมันไม่มีอะไรนะเพราะฉะนั้นคุณแรมโบ้เนี่ยบอกว่า ไม่มีใครจะเอาเงินจำนวนมากขนาดนั้น นะเอามาแจกใครที่สภาหรอกนะ สภานี่เป็นสถานที่มีผู้คนพลุกพล่านคนจำนวนมาก แล้วมันเป็นการสร้างเกมเพื่อดิสเครดิตแล้วพอ ล้มนายกไม่ได้นะแพ้เสียงโหวตหน้าแตกก็เลยพยายามใส่ร้ายนายกทุกรูปแบบ
ค่ะ
แลมโบ้อีสานซัดกลับว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอันธพาลขี้แพ้ชวนตีมากกว่า ถ้ามีหลักฐานจริงนะจัดการได้เลย ส่วนกระเป๋าที่เอามาวันนั้นยืนยันไม่ใช่เงินอย่างแน่นอนเป็นกระเป๋าเอกสารนะและเวลานัดประชุมสำคัญมีเอกสารเยอะมันก็ต้องใช้ล้อลากแบบนี้ นายกให้เจ้าที่ขนกระเป๋าแบบนี้มาตลอดไม่ผิดปกติอะไรเลย
ค่ะ
นะทีนี้คุณแลมโบ้ซัดกลับทีเดียวที่น่าสนใจ
อ่ะ
แลมโบ้อีสานอย่าให้ลบนะ ถ้าลบแล้วสุดซอยแลมโบ้บอกว่า มีสสในสภาเล่าต่อๆกันมา
แล้วตนได้ยินมา
ได้ยินได้ฟังมาว่า มีคนในพรรคฝ่ายค้าน อักษรย่อชื่อว่าวอแหวน
ค่ะ
นะอักษรย่อวอแหวน มีอาสาดีลล้มนายก ดีลล้มนายกและรัฐบาลครั้งนี้ คนในพรรคฝ่ายค้านนะ
ค่ะ
อักษรย่อวอแหวน
วอแหวน
อาสาดีลล้มนายกและรัฐบาล ปรากฏว่าเมื่อเกมพลิก ต้องชี้แจงแก้ตัวเป็นพลวันเลยกับเจ้านายตัวเองที่อยู่ทางไกล ในทำนองว่าโอ้แลมโบ้อีสานพูดอย่างกับมีคลิปเสียงเลย นายครับ ดีลล้มนายกมันจบไปแล้วครับพลาดไปแล้วครับนายแพ้จนได้ครับนายพวกผมทำให้นายหน้าแตกไปอีกแล้วครับ เงินนายคงยิงไม่เข้าเป้าเพราะสสเขารู้กันทั่วว่าเงินนายได้มาจากการทุจริตโกงชาวบ้านมันสกปรกครับสสเลยไม่กล้ารับไม่กล้ารับเงินบาปของนายกลัวเสียเกียรติยศศักดิ์ศรีสสครับ นะสุดท้ายลุงตู่ก็เลยเป็นนายกต่อไปอีกนะอันนี้แลมโบ้อีสานเล่าเป็นนิทานนะนายไม่ต้องคิดถึงเรื่องกลับบ้านพักไว้ก่อนดีกว่าอยู่ทางไกลให้สุขสบายกับน้องสาวส่วนพวกผมที่ทำงานดีล้มนายกและรัฐบาลให้นายกลับบ้านไม่สำเร็จขอพิจารณาตัวเองพวกผมสมควรตายแต่ก่อนจะตายพวกผมขอเอาคืนพวกเขาอีกสักดอกขอโยนขี้ใส่ความใส่ร้ายป้ายสีอีกสักดอกจากนั้นพวกผมจะไปกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาให้ จะไปกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าสภาให้จมน้ำตายกันทุกคนครับนายนะอันนี้เป็นนิทานที่แรมโบ้ทิ้งท้าย
ค่ะ
อันนี้อันนี้คงไม่ได้หมายถึงใครแกคงเสียดสีประชดประชันนะอันนี้แรมโบ้อีสานฮะ
โอ้
ส่วนเรื่องของการอภิปรายในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีการลงมติเอ๊ะจำไม่
ค่ะ วันที่สิบกันยาพรุ่งนี้
จะมีการอภิปรายอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ประเด็นที่สำคัญคือล่าสุดเนี่ยกระแสเสียงออกมาเป็นสองทางนะคุณอาม
ค่ะ
เรื่องของรัฐธรรมนูญวาระสามนะแม้กระทั่งสสฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเองนะ ก็ยังไม่นิ่งตอนนี้ ภูมิใจไทยนี่แน่นอนนะภูมิใจไทยนี่จุดยืนเขาประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เขาเห็นว่ามันเป็นการแก้ไขที่เกินเลยไปนะแต่ประเด็นสำคัญตอนนี้คือสวจะเอายังไงนะล่าสุดประชาธิปัตย์นี่มั่นใจว่าผ่านแน่นอนยังเดินหน้าผ่านได้เพราะประชาธิปัตย์นี่เขาเหมือนเป็นเจ้าภาพ ในประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างนะ
ค่ะ
ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรี อาจารย์ไตรรงค์ล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กมีคนมาถามถึงความเห็นเกี่ยวกับการลงมติแก้รัฐธรรมนูญวาระสามเยอะเหลือเกิน ตอนนี้ผมยังเป็นที่ปรึกษาของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ และโดยมารยาททางการเมือง ผมไม่อยู่ในฐานะทางการเมืองที่จะตอบประเด็นนี้ แต่มันทำให้ผมคิดถึงการให้สัมภาษณ์ ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อเดือนมีนาปีห้าสามเลยนะ
อืม
อาจารย์ไตรรงค์บอกนะขอชวนมาดูกันนะครับ แฮชแท็กถามประชาชนหรือยัง
ค่ะ
ผมขอเรียนว่าความเห็นที่ลงใน เฟซบุ๊ก เป็นความเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์แต่อย่างใดและอาจารย์ไตรรงค์ก็ลงคลิปนี้ไว้ บอกว่าตอนนี้ไม่เหมาะที่จะพูดแต่ทำให้ผมนึกถึงการสัมภาษณ์ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ในอดีตแล้วชวนมาดูกัน เดี๋ยวเราลองกลับไปดูคลิปนี้ที่อาจารย์ไตรรงค์ลงไว้ใน เฟซบุ๊ก นะฮะ กรณีที่สภากำลังจะลงมติแก้รัฐธรรมนูญวาระสามหรือไม่อ่าเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้
ไม่เหมือนกัน อ่า พรรคประชาธิปัตย์เขาก็ยกมือโหวตพรรคภูมิใจไทยก็มีความเห็นว่า คือเขาได้ตกลงกับพรรคประชาธิปัตย์ว่าให้นำเรื่องเนี่ย ยื่นรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตีความกฎ แต่ว่าทางด้าน พรรคพปชรเขาก็เสนอว่าให้โหวตให้จบๆไปเลย นะ จริงๆคือคำนวณกันดูแล้วอย่างไรมันก็ไม่ผ่าน ผมว่าที่ที่เขาเสนอโหวตมันจบๆไปผมว่ามันก็ดีแล้วก็ไปเริ่มต้นถ้าเผื่อ ถ้าเผื่ออ้างประชาชนกันจริงๆเนี่ยก็ต่างพรรคต่างก็อ้างว่าประชาชนต้องการที่จะมีรัฐธรรมนูญใหม่อะไรเนี่ยประชาชนที่ไหนเขาถามมีแต่นักการเมืองกันนะ ไม่เคยถามประชาชนหรอกครับ นโยบายพรรคต่างๆผมเคยผมเคยเป็นประธานการยกร่างนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยถามประชาชนนะครับประชุมกันเองสส ผมอยากให้ถามประชาชนสักครั้งในประเทศนี้ว่าประชาชนอยากให้รัฐธรรมนูญหน้าตาเป็นอย่างไร
อันนี้ก็ต้องเริ่มไปกลับไปนับหนึ่งใหม่
ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับถามประชาชนก่อนอย่างน้อยถามประชาชนก่อนว่าเขายังอยากใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่า อย่ามาอ้างว่ามาจากฝ่ายค้าน ถามประชาชนว่าใครร่างไม่สำคัญประชาชนก็พอใจไหมล่ะก็ทำไมคน คนที่ยกร่างและควบคุมรัฐธรรมนูญของประเทศเยอรมันเนี่ยก็คือรัฐบาลอังกฤษรัฐบาลอเมริการัฐบาลฝรั่งเศสแล้วทำไมคนสองประเทศนี้ก็ไม่คิดจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญอ่ะ เขาแก้ไขเป็นรายมาตราได้ก็แก้อะไรหมดแล้วไม่จำเป็นต้องฉีกรัฐธรรมนูญ ใช่ไหม เพราะเราถามประชาชนประชาชนอาจจะบอกอยู่อย่างนี้ดีแล้วเราจะเบื่อให้อำนาจกับสสมากเกินไปประเทศก็ชิบหายมาแล้วเคยมาแล้ว นะสภาผัวสภาเมียนะ โกงมาเป็นแสนแสนเป็นล้านล้าน ก็เคยมาแล้วประชาชนอาจจะบอกรัฐธรรมนูญอย่างนี้ก็ดีแล้ว ใครมีวุฒิมาจากการแต่งตั้งกันตัวอำนาจ
นี่คือการให้สัมภาษณ์ในอดีตนะครับเข้าใจว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์ไตรรงค์บอกว่าเนี่ยสัมภาษณ์ไว้ในอดีตแล้วก็เอาคลิปนี้มาลงเพื่อตอบคำถามว่าเห็นอย่างไรกับการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม
คือเขา
ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้
ปาดว่าให้
ค่ะ
นั่นเป็นจุดยืนของอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรี
ทำเรื่อง ยื่นรัฐธรรมนูญ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องครับทั้งเรื่องโควิด
ว่าทาง
ทั้งเรื่องคดีต่างๆที่น่าสนใจช่วงหน้าครับ
ก็จะรอ
ซี ไนน์ ไฟเบอร์ดีประกอบไปด้วยสารอาหารถึง ยี่สิบ ชนิด มีแอลคานิทีน อัลฟาฟา ถั่วขาว กัวกัม ผลส้มแขก เบต้ากลูแคน ไคโตซาน ไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ผงจากผลไม้ต่างๆ วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิเศษ ซื้อ ซี ไนน์ ไฟเบอร์ดี สอง กล่อง แถม หนึ่ง กล่อง และแถม ซี ไนน์ คอลลาโค คอลลาเจนโรสเบอรี่อีก หนึ่ง กล่อง รวม สี่ รายการ จากราคา สามพันสองร้อยหกสิบ บาท ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาท สมัครสมาชิกจ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด ห้า แปด